สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องสมุดประชาชนออนไลน์นะคะ ก็มีเรื่องของโขนไทยมานำเสนอท่านผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนออนไลน์ค่ะ มาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ โขนไทย ซึ่งเป็นหนังสือที่ได้รับหนังสือสวยงามสำหรับเด็กดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โขนไทยนั้นมีเรื่องราวมาจากรามเกียรติ์นะคะ ซึ่งเป็นวรรณกรรมเก่าแก่ที่มีโครงมาจาก เรื่องของรามายณะ วรรณคดีเก่าแก่ของอินเดียที่เล่าสืบต่อกันมาค่ะ เรื่องรามเกียรติ์นะคะ มีเนื้อหาดังนี้ค่ะ รามเกียรติ์นั้นแปลว่า เกียรติเกียรติยศของพระรามนะคะ เป็นเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างฝ่ายธรรมะ คือพระรามและฝ่ายอธรรม คือทศกัณฐ์นะคะ มีซึ่งมีเรื่องราวโดยย่อดังนี้ค่ะ นนทุกข์นะคะ เป็นอสูรรับใช้พระอิศวร ทำหน้าที่อยู่ตรงเชิงเขาไกรลาสนะคะ เพื่อคอยล้างเท้า ให้เทวดาและนางฟ้า ที่จะขึ้น เข้าเฝ้าพระอิศวร นนทุกข์มักถูกเทวดานางฟ้ากลั่นแกล้ง เขกศีรษะและถอนผมเป็นประจำจนหัวล้าน นนทุกข์เคืองแค้นมากจึงไปขอพรจากพระอิศวร ให้ตนมีนิ้วเพชรนะคะ เมื่อชี้ไปที่ใครก็ขอให้ผู้นั้นตายทันที เมื่อนนทุกข์มีนิ้วเพชรก็ชี้ใส่เทวดาและนางฟ้าจนล้มตายกันมากมาย พระอิศวรจึงขอให้พระนารายณ์มาช่วยปราบนนทุกข์ พระนารายณ์แปลงกายเป็นนางฟ้ามาไล่ลำหลอกล่อให้นนทุกข์รำตาม นนทุกข์หลงกล รำตามทุกท่าจนถึงท่า นาคาม้วนหาง ซึ่งต้องชี้นิ้วที่ขา นนทุกข์เผลอใช้นิ้วเพชรชี้ที่ขาของตนและล้มลง นางฟ้ากลับคืนร่างเป็นพระนารายณ์ นนทุกข์เจ็บใจมากจึงตัดพ้อว่า พระนารายณ์ทำเช่นนี้ไม่ละอายบ้างหรือ ตนมีแค่สองมือ และมีฤทธิ์เพียงนิ้วเดียว ส่วนพระนารายณ์นั้นมีตั้งสี่มือ และมีฤทธิ์ทั้งยี่สิบนิ้ว แต่กลับมาใช้อุบายหลอก เอาชนะตน พระนารายณ์จึงให้สัตย์สาบานต่อนนทุกข์โดยให้ไปเกิดเป็นพญายักษ์ที่มีสิบหน้าและมียี่สิบมือ มีฤทธาอภินิหารพร้อมด้วยสรรพาวุธต่างๆ และเหล่าอสุรพงศ์อีกมากมาย ส่วนพระองค์นั้นจะไปเกิดเป็นมนุษย์ที่มีเพียงสองมือ และจะตามไปฆ่าพญายักษ์นี้ด้วยสองมือของพระองค์เอง จากนั้นพระนารายณ์ก็สังหารนนทุกข์ค่ะ นนทุกข์ลงมาเกิดเป็นพญายักษ์ชื่อทศกัณฐ์ ครองกรุงลงกา ส่วนพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระราม กษัตริย์แห่งกรุงอโยธยา มีมเหสีชื่อนางสีดา แต่มีเหตุให้ต้องออกบวชและเดินดงไปในป่าพร้อมกับพระลักษณ์ ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระราม ระหว่างทาง บังเอิญพบนางสัมมนขา ยักษ์ม่ายน้องสาวของทศกัณฐ์ นางหลงไหลอยากได้พระรามเป็นสามี จึงเข้าไปทำร้ายนางสีดา พระลักษณ์ลงโทษนางสัมมนขาด้วยการตัดมือ เท้า จมูก และหู นางสัมมนขาจึงไปขอให้พี่ชายช่วยแก้แค้นให้ ได้แก่พญาขร พญาทูต และพญาตรีเสียน แต่พี่ทั้งสามก็ตายด้วยศรของพระราม นางจึงออกอุบายให้ทศกัณฐ์ผู้เป็นพี่ใหญ่ไปแก้แค้นแทน ด้วยการพรรณนาถึงความงามของนางสีดาให้ทศกัณฐ์ฟัง จนทศกัณฐ์อยากได้และไปลักพาตัวมา ทำให้พระรามต้องยกทัพมาที่กรุงลงกาเพื่อชิงนางสีดาคืน โดยมีหนุมานทหารเอก พร้อมพลวานรจากเมืองขีดขินและเมืองชมพูมาร่วมรบด้วย พระรามทำศึกกับทศกัณฐ์หลายครั้ง แต่ก็ฆ่าทศกัณฐ์ไม่ตาย จนเมื่อพิเภกบอกความลับแก่พระรามว่า พระทศกัณฐ์ถอดดวงใจใส่กล่องฝากไว้ที่พระฤาษี พระรามจึงให้หนุมานไปล่อลวงเอากล่องดวงใจของทศกัณฐ์มา จากนั้นก็ขยี้กล่องดวงใจแล้วแผลงศรไปที่ร่างของทศกัณฐ์ ทำให้ทศกัณฐ์สิ้นใจ หลังจากเสร็จศึกแล้ว พระราม นางสีดาและพระลักษณ์จึงได้เสด็จกลับไปครองกรุงอโยธยาในที่สุดค่ะ นี่เป็นเรื่องราวโดยย่อยของรามเกียรติ์นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรามเกียรติ์นะคะ ในเรื่องของเอ่อสำนวนภาษานะคะ ซึ่งก็จะได้นำเสนอต่อไปในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ